สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูใบมีดดันหน้าของโรงงานอู่ชัยยศกันครับผม โอ้ใครน่ะ วันนี้เจ๊มาขับสาธิตเองเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรถของลูกค้านะครับ ขอบคุณพี่ดวงทางพิษณุโลก เอารถ อิเซกิ เอ ที ห้าสามสามศูนย์ มาให้ติดตั้งใบมีดดันหน้านะครับ ทางเราทำให้เต็มที่เลยนะครับ ตัวนี้เป็นใบ ยาวเมตรหกสิบ คมใบมีดของสามมิตรนะครับ ขึ้นลงเร็ว กระบอกขึ้นลงเร็วไม่รั่วซึมนะครับ โครงสร้างหนา แป๊บหนาสายหนา ด้านหลังนี่ยันถึงเพลาหลังเลยนะครับ แข็งแรงทนทานมากๆ ขอบอกว่าตัวนี้กระบอกขึ้นลงเร็วและสวยมากๆครับ มาดูการทำงานกันครับ เชิญครับเจ๊ ดูนะฮะ สาธิตการขึ้นลงใบมีดด้านหน้านะครับ นะฮะยกล้อลอยเลยนะครับ สวยงามมากๆครับ ด้านหน้าสายสปริงนะครับ ครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจใบมีดด้านหน้า อู่ชัยยศบ้านหมี่ครับผม